<laughs> ก้มหัวนะคะ ก้มหัวมันจะได้ยืด stretch ที่กระดูกสันหลังถึงท้ายทอยเลย อย่าลืมหายใจ หายใจที่เอวนะ เวลาก้มหัวก้มให้สุดนะ ผู้หญิงบางคนอาจจะกลัวโป๊แต่ว่ามันจะไม่โป๊ถ้าเราก้มสุดมันไม่โป๊แน่นอนมันจะไม่เห็นนะคะช้าๆนะคะช้าๆไม่งั้นจะเวียนหัวนะคะ ยกตัวขึ้นมาช้าๆช้ามากช้ามากช้าแบบ slow motion มาก
ช้าแบบ ขึ้นมาปุ๊บหมดคาบ
<laughs>
จะรอดเนาะ
อ่ะไปข้างหลังค่ะ ยืดไปเลย <laughs> มีมีเสียงโอย <laughs> ดัดต้นดัดต้น
อีก
หายใจเหมือนเดิม <coughs> อย่างน้อยหนึ่งท่าต้องหายใจสักสามท่า สักห้าครั้งอะหายใจช้าๆอ่าโอเคกลับมา โยกไปทางซ้ายยก บิด
ซ้ายลูกซ้าย
ซ้าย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 ใครซ้าย ยืดแขนไปด้วยเลยก็ได้มันจะได้มันจะได้แบบ
เออ โทษ
ยืดแขนไปเลยมันจะได้มันจะได้ยาวจากนี้มาเลย
อ้าตึง
เออมันต้องตึงนั่นแหละ
หายใจออก
เอออย่าลืมหายใจนะ
เออ
เวลาทำท่าอะไรพวกนี้คนชอบกั้นหายใจกันนะ อ่าย้ายข้างค่ะย้ายข้าง
ชน ฝั่งนู้น
ต้องเจ็บนะต้องเจ็บถ้าถ้าไม่เจ็บแสดงว่ามันไม่ยืดนะต้องเจ็บงานตัวอ่อน อ้าวดึงหัวค่ะดึงหัว
ตรงนี้
ถ้าเราอยู่บ้านแล้วเราว่างนะทำสักวันละแบบสี่ห้ารอบอะไรเงี้ย เราจะแบบสบายมากเลือดมันจะโฟลว์มากเลย อ้าวมา
โอ้
เขย่าคาง แม่ซับเขย่าจริงๆแม่ซับอย่าแค่แตะ เอามือกดเงี้ย ขยายสปริงตรงนี้
แม่อ้าปาก
หายใจเข้าท้อง หายใจใหม่ หายใจใหม่ โอเคเราจะเขย่าโน้ตด้วยนะ
ยกขึ้นคอขึ้น ลองลองหย่อนคาง
โดยที่แบบเวลาขึ้นโน้ตสูงอย่าอย่าไปเกร็งมันนะ
คอขึ้น ทำโครงงานแบบเนี้ย
อ่า นี่เราต้องปล่อยเสียงออกมาใช่ไหมอย่างน้อยจะต้องดังเท่าเวลาเราพูด นี้เวลาคิดเรื่องพูดเนี่ย เราจะพูดดังกว่าปกตินิดหน่อย คืออย่างน้อย อย่างน้อยสมมุติว่า คนอยู่ห่างสักห้าเมตร ต้องได้ยิน วิธีคิดโปรเจกต์เสียงคืออย่างนี้ คืออย่าอย่า อย่าอย่าถึงขั้นตะโกน แต่ว่าขอให้รู้สึกว่า อย่างครูบุ๊กร้องเนี่ย เป้าหมายของเสียงของครูบุ๊กอยู่ที่ทุกคนตรงนี้ ความดังเท่านี้ต้องได้ยิน แต่ถ้าครูบุ๊กพูดอย่างเงี้ย มันก็จะแบบรู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้ออกมาไงใช่ไหมต้องแบบต้อง ต้องต้องพยายามปล่อยเสียง มาเขย่าไปด้วย เขย่าด้วยปล่อยเสียงด้วยนะสองสาม หายใจพร้อมกัน อ่า